ขอเชิญร่วมบำเพ็ญบุญมหากุศลงานส่งน้ำรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันและวางศิลาฤกษ์สร้างอุทยานองค์พระพิฆเนศหรือพระอุเชนเทพเจ้าแห่งความสำเร็จณวัดสวนขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
กราบขอพรพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขันอริยสงฆ์ผู้คง
โดยมีกำหนดการดังนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเยาวชนในเขตพื้นที่บริการวัดสวนขันเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมทำบุญอุทิศถวายแด่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์และอดีตเจ้าวาดวัดสวนขันทุกรูปเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีร่วมฉลองรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมถวายปัจจัยไทยธรรมกรวดน้ำเสร็จพิธี
กราบขอพรพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน
พิเศษเวลา สิบเก้านาฬิกาชมกิจกรรมการแสดงบนเวทีจากเยาวชนและกลุ่มพลังชุมชนสลับกับการประกวดร้องเพลงชิงรางวัลของกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสวนขันและตำบลใกล้เคียง
ใส กันทั่วแผ่นดิน น้อมเกล้าแด่องค์ภู
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงสักการะเทพเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีวางศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคารประดิษฐานองค์พระพิฆเนศหรือพระอุเชนเทพเจ้าแห่งความสำเร็จโดยประธานในพิธีคุณพีรวัฒน์โชติธรรมโมผู้อำนวยการทั่วไปสำนักข่าวเนชั่นพร้อมพบและสัมผัสกับดาราทีวีชื่อดังแจ็ควัชรพลฝึกใจดีและคณะ
กราบขอพรพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน
โดยมีประธานฝ่ายสงฆ์ พระราชมงคลวัชระปัญญาหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธวัดทุ่งนาใหม่เป็นประธาน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายพระทานเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จากนั้นชมการแสดงมโนราจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชได้ร่วมกันส่งน้ำรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ตามอัธยาศัย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมแห่รูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เพื่อประดิษฐานณตึกพ่อท่านคล้าย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีแห่งชาติการพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ และองค์พระอุเชนโดยพระเกจิชื่อดังแห่งแดนใต้ประกอบด้วยพระราชมงคลวชิระปัญญาวัดทุ่งนาใหม่ พระราชสิริธรรมมงคลวัดมนาหวานพระอารามหลวง พระอาจารย์หม่ำวัดนพรัตนารามและพระอาจารย์ประสูติปิยธโม วัดถ้ำพุทธโกสีจังหวัดตรังเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ชมการแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนพระพิฆเนศเสียงาโดยคณะครูอาจารย์นักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช
ปัดป้องภัยรี กราบอาทิตย์
เสร็จงานพิธีบุญภาคค่ำขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคกับวงชวลาเต็มวงพิเศษภายในงานท่านจะได้ชมภาพยนตร์ฉายกลางแปลงให้ชมฟรีทุกคืน
กราบขอพรพ่อท่านคล้ายแห่งวัดสวนขัน
อย่าลืมอย่าเสียโอกาสในการครั้งนี้ในนามของศิษยานุศิษย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านได้มีส่วนร่วมร่วมบุญมหากุศลในการครั้งนี้ณวัดสวนขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมกันนี้ขออานุภาพแห่งบุญกุศลกับทั้งด้วยบารมีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์และองค์พระพิฆเนศหรือพระอุเชนเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแห่งวัดสวนขันขอจงประทานพรให้ทุกคนทุกท่านได้สำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ